สวัสดีครับผมพบกับ TUM Diving นะครับ วันนี้พานานามาเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับ ก็ วันนี้ก็มาหมาย ตกกุ้งนะครับ อยู่ที่น้ำอิงอำเภอเทิงนะครับ เชียงราย ก็ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วแหละ ผมก็มาตั้งแต่เช้าแล้วครับ แต่ว่า เพิ่งจะ ลองอัดคลิปดูนะครับ ก็ไปครับ เดี๋ยวผมพาตก กัน ตอนนี้ก็เป็น เหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นหัวใจไก่นะครับ ก็ผสมหัวเชื้อตกกุ้งทั่วไปก็ใช้ได้เลยนะครับ ไปครับ ไปดูกันว่าวันนี้เราจะ มีผลงานกลับบ้านหรือเปล่านะครับ ไป ก็วันนี้เป็น วันหยุดด้วยนะครับ ก็ เห็นมีแต่คนแบบ มาตกกุ้งกันเพียบเลยครับ เห็นมีนานามาตกกุ้งกันแบบ เยอะเลยนะครับวันนี้ ไปหมานมันนะครับนะ วันนี้ มา ผมก็เพิ่งมาหัดตกกุ้งครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเซียนอะไรหรอกนะ <laughs> เพิ่งหัดตกครับผม คันเบ็ดผมมีอยู่4คันนะครับ ก็หาคันอ่อนๆก็ได้ครับ ไม่ใช่คัน พวกนี้ไม่ใช่คันตกกุ้งโดยตรงนะที่ผมใช้นะ ก็คันตกปลาทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะเป็นคันเล็กหน่อย แต่ว่ามันจะมีไอ้พวกปูอะไรพวกนี้ครับ ชอบมากวนเหยื่อเรานะครับ แล้วก็มีพวกปลากดเล็กๆนะครับ น่าจะเป็นปลานะครับ ที่กินไปเมื่อกี้ไหมครับ <coughs> โอ้ย หลุดนะครับ จับแล้วแต่ว่าไม่ติดนะฮะ มาแล้วครับโอ้โห ใสงามมากครับตัวนี้โอ้โห ใสสวยเลยครับเดี๋ยวผมให้ดู ดูครับ ตัวใหญ่เลยครับนี่ โอ้โห ถ้าได้อย่างนี้10ตัวเนี่ย หวานเลย มันครับตัวใหญ่มากเลยครับตัวนี้ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ากุ้งเนี่ยมันไม่ใช่เป็นกุ้งธรรมชาติแบบ 100% นะครับเป็นกุ้งที่เขาเลี้ยงไว้นะครับแล้วก็ ตอนช่วงก่อนเนี่ย ที่อำเภอเทิงเนี่ยเกิด อุทกภัยน้ำท่วมนะครับก็ จะมีบ่อที่เขาเลี้ยงกุ้งอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ เกิดน้ำท่วมนะครับก็เลยทำให้กุ้งพวกเนี้ย หลุดออกจากบ่อมานะครับแล้วก็มาอยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างเงี้ยครับ นี่ครับเก็บไปครับไซส์สวยครับตัวนี้มันๆครับ นี่ครับ ตัวป่วน ทั้งวันเลยครับไอ้ปูพวกนี้ครับ ไม่ใช่ปูนานะครับเนี่ยมันจะแบบ แข็งๆนะตัวเล็กๆนะครับอย่างเงี้ยเยอะมากครับ ตัวนี้ผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้วก็ตามนั้นนะครับ ไม่รู้จัดการยังไงนะเยอะมาก ก็จับขังไว้ในเรือเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็ลงไปกวนอีกครับปล่อยลงน้ำมา ก็ขังไว้ในเรือนี่แหละ ปล่อยมัน อีกหนึ่งอุปสรรคครับก็คือกิ่งไม้นะฮะอยู่ใต้น้ำเยอะมากครับ เกี่ยวขึ้นมาตลอดเลยฮะอยู่ใต้น้ำแบบเยอะมาก กุ้งก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่ครับมาอีกหนึ่งแล้วครับผมตัวนี้ไซส์เล็กหน่อยนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับตัวนี้ นี่ครับ ไซส์ก็กำลังสวยนะครับไซส์นี้ไม่ได้ถือว่าเล็กนะครับ ไซส์กำลังสวย <laughs> นี่ มันหมานครับ ว่าแล้วครับกิ่งไม้ขนาดนี้ มันกินแล้วนะแต่ว่ามันแบบวิ่งไปติดกับพวกกิ่งไม้อะไรพวกนี้นะครับทำให้เรา ไม่ได้ตัวของมันนะ กิ่งไม้เยอะมากครับเพราะว่าผมมาหมายนี้มันอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยนะครับกิ่งไม้มันก็จะเยอะเป็นพิเศษนะ ไม่ครับ นี่ครับ ใสงามอีกแล้วครับเบ็ดคันนี้หมานมากครับบอกเลย <laughs> โหเดี๋ยวให้ดูนะครับไซส์นี้ โอ๊ยโอ๊ย โอ้ยอีกแล้วครับหนีบมือ ก็ระวังด้วยนะครับมันชอบหนีบมือนะครับ พยายามจับที่ ก้านมันนะครับ นี่นะครับ ไซส์งามอีกตัวหนึ่งเลยครับ สวยๆเลยครับโอ้โหมันๆครับผม คือมหาศาลเลยครับเรือลำใหญ่เขาผ่านมา ผมเรือลำเล็กนะ เจอคลื่นมหาศาลเลย สงสัยจะได้แบบ เก็บตังค์เปลี่ยนเรือแล้ว เรือเล็กเกินไปละ มาอีกหนึ่งครับ คันเดิมเลยคันเล็กๆต้องคันอ่อนๆนะฮะแบบจะได้เห็นแบบ action ไวนะครับแบบ แนะนำเลยต้องคันเล็กๆวาย ก็ไซส์สวยๆอยู่นะครับนี่ครับ กุ้งไซส์งามๆครับผม มันมานเด้อครับมันมาน ติดต่ออีกแล้วครับ มันก็จะมีเรือแล่นอยู่ ตลอดเวลานะครับก็เป็นเรือชาวบ้านบ้างนะครับแล้วก็เรือ นักตกปลาตกเบ็ดอย่างเงี้ยนะครับ แล่นผ่านมาทั้งวันเลยครับวันนี้ ก็เป็นวันหยุดด้วยเนาะคนก็เลยเยอะนะวันนี้ ใสงามครับเลยอ้วนมากครับตัวนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องระวังด้วยนะ นี่ครับ โอ้โหกุ้งตัวนี้ไซส์สวยเลยนะฮะ โอ้ยโอ้ขาดจะได้ เนี่ย โอ้โหไซส์งามครับตัวนี้ คันเล็กของเรานี่หมานมากฮะ โอ้นึกว่ากิน โอ้โหเหมือนเตอเล่นกระดานโต้คลื่นเลยฮะ เอาอีกแล้วครับน้องเล็กของเรามันมานครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โห เกือบได้เลือดนะ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย เอาอีกแล้ว โอ้อีกแล้วครับ เนี่ย โดนหนีบของจริงนะครับ เนี่ยใครมีวิธีบ้างครับให้มันออกไงแบบให้มันปล่อยไวๆหน่อยฮะ เนี่ยครับมันหนีบทีมันหนีบนานนะมันไม่ยอมปล่อยเลย ปล่อยได้แล้ว ปล่อยได้แล้ว หนีบทีไม่ยอมปล่อยเลยนะฮะ ไซส์สวยมากครับตัวนี้ โอ้โห มันๆครับนะฮะ ตอนนี้ก็ ทำเหยื่อเพิ่มก่อนนะครับ เหยื่อจะหมดแล้วนะฮะ หัวใจไก่นะครับผม มาอีกหนึ่งแล้วครับ ระหว่างทำเหยื่อไปด้วยนะ นี่ครับใส่งามๆครับผม มัน มาอีกแล้วครับตัวนี้ไซส์จะเล็กหน่อยครับผม นี่ฮะ ไซส์ก็สวยอยู่นะครับ โอเคไป มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับอ้าว กิ่งไม้ครับที่มาไม่ใช่กุ้งนะ โอ้ อะไรเนี่ย โอเคครับนะคือ เดี๋ยวผมปิดคลิปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ ก็ผมไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะครับเพราะกล้องผมมีปัญหานะครับ มันถ่ายได้แป๊บเดียวแล้วมันก็ดับนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับก็มาดูผลงานกันเลยนะครับ นี่นะครับผลงานผมวันนี้นะครับ ก็ เยอะนะครับก็น่าจะ 2-3 โลได้นะ แต่ใหญ่ๆนั่นเลยครับผม ก็ฝากนะกดไลค์กดติดตามให้ ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปนะครับผมวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ตกต่อจนมืดเลยนะครับ แล้วก็กลับมาที่บ้านนะครับมานับดูได้ทั้งหมด49ตัวนะครับก็ฝากนะกดไลค์กดถูกใจให้คลิปผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมขอบคุณมากครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ